นี่ เรียกหาฮังเลตั้งนานนะ ว่าฮังเลหายไปไหน ที่แท้นางเจอขุมทรัพย์ ก็คือขนมของนางนั่นเอง ใส่ไว้เวลาไปปิกนิก พี่ก็นั่งกินอย่างไรจ้าโอ้โห อร่อยอร่อยเลยนะ หึ อร่อยปะกินหมดหรือยังอะฮะ หมดยังอ้วน อืม นี่นะ เปิดกระป๋องเป็นด้วยจ้า นี่คือ อันนี้ใส่ขนมให้นางไปกินเวลาไปปิกนิก หรือว่าเดินทาง อือหืออ้วนเลย อิ่มยังอ่ะ เอาอีกเหรอ โอ้โห เอาอีก อืม ลอยปะ อืม อืม โอ้โห ไปละอิ่ม